อันนี้คือของของเราทุกคนเนาะของนะครับ เนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่งหมดไป 1,900 ครับทุกคนหมดไป 1,900 ครับ พอยอดของเราก็เกือบๆ 4,000 บาทครับ นี่ครับ ยังนะ
จิ๋ว
ก็กำลัง 1,900 ครับตอนนี้ ข้างในครับ
คิวที่ 98
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ไงครับ นี่ครับ
โอ้ยังได้อีกเลยนะเนี่ยเพิ่งจะ 1,900 เอง
ยังได้อยู่ 1,900
อีกประมาณ 3,500
น้องอันนี้ คิดยัง ยังเนาะ
รบกวนหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเอาให้วันละ 3,000 กว่าบาทอ่ะเดี๋ยวจะแบบว่า เช็คดูงบแล้วก็ <laughs> ดูของ
อันนี้คิดราคาอันนี้ใส่ถุงไหม
มันไม่ต้องจ้ะไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่ครับ
ใส่หรอก
ขออนุญาตนะ100 บาท
ไม่ต้อง
เดี๋ยวลูกค้าใส่เบอร์สมาชิกเลยค่ะ
ไม่มีเบอร์จ่ายสดเลย
ลูกค้าสมัครไว้ไหม
พวกผมเป็น คนลาวนะครับไม่ใช่ครับไม่สมัครไม่ได้
ได้ไหมเพื่อนได้นะ
ได้นะลูกค้ามีบัตรประชาชนไหมหรือว่ามี
เราสมัครได้นะ
มีบัตรแรงงานแล้ว
บัตร พาสปอร์ตไหมคะ
จะสมัครไหม
ไม่ต้องมั้งเพื่อนเสียเวลาเพราะว่าขออนุญาตแล้วกันเดี๋ยววันหลังแล้วกันครับวันหลัง
มันเสียเวลาเรา เดี๋ยวไปเก็บอีก
ผมจะต้องซื้อของอีกขอบคุณนะครับ
ยอดอันนี้ของลูกค้าจะเป็น 2,041 บาทนะคะ
ชำระก่อนไหมเพื่อนเลยว่าเอามาให้ครบ 3,000 กว่าค่อยชำระทีเดียวได้ไหมโอเคครับผมครับ
ได้ค่ะลูกค้าเลือกของอีกได้นะ
2,041
เอาใส่รถไปเลยไหมคะ
ยังไม่เสร็จครับ
ยังครับ ขออนุญาต
ทุกคนคือ ตอนนี้เราก็ยังไม่เสร็จครับทุกคนเนาะเพิ่งจะหมด 2,000 นิดๆเองเดี๋ยวเพื่อน
เอาหลายรสนะเพื่อน
ฮะ
เผื่อคนชอบต่างกัน
เอา มาม่านี่ต้นเหมามาม่าแล้วเนี่ย
ปลากระป๋องเพื่อน
ฮะปลากระป๋องฝั่งนู้น
บอกเพิ่มอีก ซอสเอาไหมซอสเผื่อมันต้องกิน
ซอสพริกเหรอ
พริกอะไรเงี้ยนะ
ปลากระป๋องครับทุกคน
คือตอนนี้เราเหมือนกับเราเอาของที่แบบว่าต้องใช้ก่อนไม่เหมือนของที่ว่าระยะยาวก่อน
นั่นแหละ เราเอาแบบว่ากินเลยอ่ะ
ใช่ เชิญ
เอาเพื่อนมาขนมปังขนมปัง เบอร์ดี้นะเพื่อนเนาะเบอร์ดี้หนึ่ง ให้เบอร์ดี้ไหม เบอร์ดี้
ของเด็กนะเพื่อนของเด็กนะ
เด็ก เอาเลยเด็กเอาเลย
ของเด็กเลยเพื่อน นะถือว่าเด็ก
น้ำพอแล้วเพื่อนน้ำเนาะ
พอแล้วเพื่อนนะเชื่อว่าหลายคนก็บริจาคน้ำแต่อันนี้ก็เราเอาไป
ข้าวก็น่าจะพอแล้วข้าว นมอีกครับทุกคน ซื้อนมให้เด็กครับทุกคนนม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  นมให้เด็กครับนี่ นมให้เด็ก นมให้เด็กเพื่อน
นี่นี่
นมให้เด็ก นมให้ตัวเล็กก่อนตัวเล็ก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 น่าจะหิวนม
แต่ว่าสบาย
ตัวเล็กน่าจะหิวนม เพื่อนเอานึง พอยังนมพอแล้ว
น่าจะใกล้แล้วล่ะเพื่อน
นี่บ่าวต้น <laughs> ยังสนใจอันนี้นะเพื่อน <laughs> จับให้หน่อย
อะไรเพื่อน
นี่เราจะเอาเราจะเอาอันนี้ นี่เพื่อนเอาอีกเนาะเพื่อนเนาะ
โอเค เอาอีกอันก็พอเพื่อน
<laughs> เอาอีกฮะ
ระหว่างของเด็กกับของนี่อะไร
มันผู้ใหญ่มันก็สำคัญนั่นแหละ
เนาะ
เด็กก็เอา เนาะอันนี้17กิโลในเด็กเล็กอยู่ไหน13 12กิโล9ถึง4กิโล เอา นี่ทุกคน นี่คือ สิ่งที่ทุกคนมองข้ามนะเวลาไป ช่วยเหลือน้ำท่วม แต่อันนี้คือต้องการมาก
นะ
อะไรอีกเพื่อนทีเนี้ย พอไหมเพื่อน ขนมปังอีกไหม
น่าจะ
ฮะ
นะ
ขนมปังอีกไหม
ขนมปังอีกไหมขนมปังอีกอ่ะสำคัญเอาเลยเอาหมดเลยสองอัน เอามาเลยเพื่อนเอามาเลยเพราะว่ามันเป็น ทางเลยนะ
นี่ครับทุกคน ใส่ถุงใหญ่เลยครับ
เกินงบ มาหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็ออกเกินไป เอาไหมเพื่อนเนี่ย เอานมอีกไหม
นม
นมอีกไหม
อันนี้ฟังชนิดแผ่น
เราจะว่าหิวกันได้แล้วเพื่อน
ไม่ต้องใส่นมเรากินเลย บอไม่เอาไม่ อันนี้ที่เบาๆใส่ด้วยกันถุงใหญ่ได้เลยครับ
ใส่รวมกับพวกแพมเพิร์สได้ใช่ไหม
ได้ครับผม แล้วไปให้เจ้าหน้าที่คัดแยกเองครับ
ตอนนี้ยอด 2,400 แล้วค่ะ
มีแยมไหม
แยมมีค่ะ
ตรงไหนนะ
แยมมันจะอยู่ล็อกกาแฟค่ะลูกค้าล็อกที่สอง
ใช่ไหม
ยอดเราประมาณวันนี้ขนาดทุกคนเนาะ ต้นเดี๋ยวให้ดูยอดครับทุกคนยอดนี้ครับ น่าจะ 3,000 นิดนึงครับ 3,000 นิดนึงครับผม อะไรเพื่อนนะ
แยมไว้ซื้อขนมปังเลยเพื่อน
อ๋อ
นี่ครับแยมไว้กินขนมปัง ครับ
โอนจ่ายนะเพื่อน
อ๋อ เนี่ยจ่ายเลย
เขาจะโอน
เลย กดมา
พออยู่นะ
พอแล้ว
เขาจะโอนให้เนาะ
ของ2,500ของเขาของสิบห้องของคุณละ
คนละ500
เหลืออะไร
3,500เนาะเพื่อน
คิวที่ 99
100
ลูกค้าจะเป็น 3,331 บาทนะคะ ส่วนลด 254 บาท
มีส่วนลดด้วยครับทุกคน มีส่วนลดด้วยครับ ส่วนลด 254 บาทครับ นี่ครับ ยอดที่เราซื้อวันนี้ครับ พอไหมเพื่อน
พอ ไม่พอเหรอ 3,000 เท่าไหร่นะ 3,000 เท่าไหร่ 300
3331 3331ของเราก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน ของเราก็ได้ประมาณนี้ครับ ออกแล้วนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
จันพุทธ หิวของซะนี่
ใส่รถบ่เพื่อน
วางไว้ข้างล่างก่อน
เอาบ่
หืม
ยัง เอาใส่รถ ใส่ท้าย
ฮะ
ใส่ท้ายรถ
นี่ครับทุกคน
ไปยี่นี่ยัง
ไปวันนี้ครับ
เฮ้ยพ่อ
ท้าย
ท้ายนี่ท้ายวางอยู่นี่ ท้าย
นี่ครับทุกคน
เอาเพื่อนเขาจะจับตัวเขาเช็ด
มาโอเคเพื่อน นี่ เอารถเก๋งมาครับทุกคน
ยังน้ำไม่หรอ
เหลือน้ำอีก2 แพ็ค
น้ำ
เหลือน้ำ2 แพ็ค ก็โอเคอยู่ครับทุกคนประมาณนี้ครับ นี่ครับผม โอเคเพื่อนเนาะ
เพื่อนใหญ่อยู่ใกล้เนาะ
ก็เราเอาเท่าที่กำลังมีนะเพื่อนเนาะ
นั่นแหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับทุกคนสำหรับเนาะสำหรับ EP นี้บ่าวต้นก็จะได้ลาไปแล้วทุกคนคือซื้อของจาก CJ ทุกคนเรียบร้อยแล้วงบประมาณ 3,331 บาท
31 บาท
เนาะคือมีส่วนลดอยู่
200 ครับ
200 แล้วก็
จริงๆ 3,500 กว่าบาท
คือในการช่วยเหลือหรือว่าบริจาคครั้งนี้ก็คือมีบ่าวยอด 500 บาท
ใช่ครับ
น้องยุสาวลาวใต้ 500
500
บ่าวตูตามสไตล์บ่าวตู 1,000 บาท
1,000 บาท
แล้วก็บ่าวต้นกับบ่าวแจ๊สก็คนละ 500 บาท
ครับ
บ่าวโบ้ด้วย 500 บาท
บาโบคือบาโบนี่
บ่าวโบ้คือยังติดต่อไม่ได้แต่ว่าเราออกก่อน
อ่ะ
เราออกก่อนทุกคน
ทีนี้เราอาจจะซื้อเพิ่มนะเพื่อนยังอยู่กับยังหมายความว่าถ้าเราอีกคนละ500เท่ากันยังเงินเหลือพวกเราอีกนะเนี่ย
เหลือ
700 กว่าบาทนะ
โอเคเนาะ
700 กว่าบาท
โอเคเราไปดูเพิ่มนะทุกคนถ้าขาดเหลืออะไรก็ดูเพิ่ม
ดูเพิ่มนะ
โอเคครับทุกคนติดตามอยู่ที่ไหนเพื่อนที่บริจาคนี่
ที่สายไหม 73
สายไหม 73โอเคทุกคนไปเจอกันที่สายไหม 73ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม